ต่อไปเราจะมาดูการคูณและการหารจำนวนเต็มนะคะ หลักการคูณจำนวนเต็มนะคะ มีหลักการ 4 หลักการ ใหญ่ๆนะคะก็คือ 1. การคูณจำนวนเต็มบวก กับจำนวนเต็มบวก ผลลัพธ์ก็จะได้จำนวนเต็มบวกนะคะ 2. การคูณจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ 3. จำนวนเต็มบวก คูณกับจำนวนเต็มลบค่ะ จะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มลบ 4. จำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มบวก ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะ วิธีแรกจำนวนเต็ม10 คูณกับ 4 ก็คือบวกคูณกับบวกก็จะได้บวกนะคะก็เท่ากับ 40 ลบ 10 คูณกับลบ 4จะได้เท่ากับ 40 ค่ะจะเห็นว่าจำนวนเต็ม ลบคูณกับจำนวนเต็มลบก็จะได้จำนวนเต็มบวกนะคะ ต่อไป 10 คูณลบ 4จำนวนเต็มบวกคูณกับจำนวนเต็มลบก็จะได้จำนวนเต็มลบนะคะได้เท่ากับลบ40ค่ะ ลบ10คูณกับ4ลบ10เป็นจำนวนเต็มลบค่ะคูณกับจำนวนเต็มบวกได้เท่ากับจำนวนเต็มลบนะคะ ทีนี้เรามาดูการหารจำนวนเต็มนะคะ การหารจำนวนเต็ม นิยามบอกว่าตัวตั้ง หารด้วยตัวหารจะเท่ากับผลหาร จะได้ตัวหาร คูณผลหารเท่ากับตัวตั้งนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะอย่างเช่น20หารด้วย4เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เราจะมาแปลตามคำนิยามนะคะ20หารด้วย4จะได้ตัวหารตัวหารก็คือ4คูณด้วยผลหารผลหารเท่าไหร่ยังไม่ทราบนะคะ จะเท่ากับ20ทีนี้4คูณอะไรได้20นะคะ4คูณ5ค่ะได้20ค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบว่า20หารด้วย4ก็จะเท่ากับ5นะคะ ค่ะ หลักการพิจารณาผลหารของการหาร ก็จะคล้ายๆกับการพิจารณาผลคูณนะคะก็คือจำนวนเต็มบวกหารจำนวนเต็มบวกก็จะได้จำนวนเต็มบวกนะคะ จำนวนเต็มลบ หารจำนวนเต็มลบก็จะได้บวก ค่ะจำนวนเต็มบวกหารจำนวนเต็มลบ ก็จะได้จำนวนเต็มลบค่ะ จำนวนเต็มลบ หารจำนวนเต็มบวก ก็จะได้จำนวนเต็มลบค่ะ เรียกง่ายๆก็คือ จำนวนเหมือนกัน คูณกันหรือหารกันก็จะได้เต็มบวก ส่วนจำนวนต่างกัน คูณกันหรือหารกัน ก็จะได้เป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ จำนวน10 หารด้วย 2 ก็จะเท่ากับ 5 ค่ะ ก็คือ บวกหารด้วยบวกก็จะได้บวกค่ะ ลบ10หารด้วยลบ2เท่ากับ 5 ค่ะ ก็คือจำนวนเต็ม ลบ10หารด้วยลบ2ก็จะได้บวก5ลบหารลบเท่ากับบวกค่ะ ลบ10หารด้วย2จะได้ลบ5ค่ะ อันนี้ลบหารด้วยบวก ลบหารด้วยบวก จะได้เท่ากับ ค่าที่เป็นลบค่ะ จำนวนบวกก็คือบวก10หารด้วยลบ2มีค่าเป็น จำนวนลบ5ค่ะ